เตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน กรุณาเตรียมหูฟัง เฮดโฟน หรือลำโพง เพื่อความชัดเจนและได้อรรถรสในการรับชมรับฟังค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher เจนนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ไปกันเลยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ การใช้ a และ an ซึ่ง a และ an มีความหมายว่าหนึ่งหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เราจะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกันเลยนะ a นะคะ เราจะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เราไปฟังตัวอย่างกันเลยนะคะ A pen, a cat, a dog, a fish. An นะคะ an นะคะ เราจะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ซึ่งสระในภาษาอังกฤษของเรามี 5 ตัวด้วยกันนะคะ ได้แก่ A E I O และตัวสุดท้ายนะคะ U นะคะ อย่างเช่นคำว่า an apple, an egg, an ice cream, an ox, an umbrella, เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ไปทำกันเลยค่ะ
แบบฝึกหัดการใช้ a หรือ an เติม a หรือ an ลงในช่องว่าง ข้อที่ 1 เว้นวรรค ant ข้อที่ 2 เว้นวรรค boy ข้อที่ 3 เว้นวรรค umbrella ข้อที่ 4 เว้นวรรค cow ข้อที่ 5 เว้นวรรค egg เติม a หรือ an ลงในช่องว่าง ข้อที่ 1 I have เว้นวรรค book ข้อที่ 2 He has เว้นวรรค gun ข้อที่ 3 My father has เว้นวรรค egg ข้อที่ 4 She has เว้นวรรค apple ข้อที่ 5 เว้นวรรค Book is on the table ข้อที่ 6 Ann has เว้นวรรค umbrella เรามาเฉลยกันเลยจ้า ข้อที่ 1 An ant ข้อที่ 2 A boy ข้อที่ 3 An umbrella ข้อที่ 4 A cow ข้อที่ 5 An egg ข้อที่ 1 I have a book ข้อที่ 2 He has a gun ข้อที่ 3 My father has an egg ข้อที่ 4 She has an apple ข้อที่ 5 A book is on the table ข้อที่ 6 Ann has an umbrella.
และต่อไปนะคะ เรามาเรียนการใช้ verb to be นะคะ ซึ่ง verb to be มีความหมายว่า เป็น อยู่ คือ และ verb to be นะคะ มีด้วยกันอยู่ 7 ตัวด้วยกันนะคะ ได้แก่ be is am are was were และตัวสุดท้าย been แต่ในที่นี้นะคะ เราจะเรียนแค่การใช้ is am และ are เท่านั้นนะคะ การใช้ is am และ are นะคะ จะต้องใช้ให้สอดคล้องกับรูปประธานนะคะ ดังนี้ถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะผิดหลักของเขาไปเลยนะคะ
I จะใช้กับ am he she it หรือบุคคลแค่หนึ่งคนจะใช้กับ is you we they หรือคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปจะใช้กับ are เรามาลองเขียนประโยคบอกเล่า ซึ่งมีโครงสร้างธรรมดา คือ ประธานบวกกริยา หรือ verb บวกกับส่วนขยาย I am a doctor. ผมเป็นหมอ He is tall. เขาตัวสูง She is a girl. หล่อนเป็นเด็กหญิง It is a cat. มันคือแมว
You are in the room.
คุณอยู่ในห้องเรียน We are from Thailand. พวกเรามาจากประเทศไทย
They are rich. พวกเขารวย มาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ไปทำกันเลยค่ะ
เติมคำว่า is หรือ am หรือ are ข้อที่ 1 I เว้นวรรค a boy ข้อที่ 2 She เว้นวรรค in the room ข้อที่ 3 We เว้นวรรค students ข้อที่ 4 You เว้นวรรค a soldier ข้อที่ 5 Susan and James เว้นวรรค friends ข้อที่ 6 My teacher เว้นวรรค very tall
ข้อที่ 7 นาง เว้นวรรค my sister ข้อที่ 8 They เว้นวรรค very tired ข้อที่ 9 I เว้นวรรค in the toilet.
10 The cat เว้นวรรค lovely เรามาเฉลยกันเลยจ้า ข้อที่ 1 เติม am I am a boy ข้อที่ 2 เติม is She is in the room. ข้อที่ 3 เติม are We are students. ข้อที่ 4 เติม are You are a soldier. ข้อที่ 5 เติม are Susan and James are friends. ข้อที่ 6 เติม is My teacher is very tall. ข้อที่ 7 เติม is Nang is my sister.
ข้อที่ 8 เติม are They are very tired.
ข้อที่ 9 เติม am I am in the toilet. ข้อที่ 10 เติม are The cats are lovely.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ของเรานะคะ จะเรียนด้วยกันอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเลยการใช้ a และ an นะคะ ส่วนเรื่องที่ 2 นะคะ การใช้ verb to be เด็กๆคงจะได้ความรู้จาก 2 เรื่องนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย